ประชาชนจิตอาสาผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวและเจ้าหน้าที่เร่งเก็บกิ่งไม้ท่อนไม้และขยะจำนวนมากที่ลอยมาติดตอม่อสะพานไม้อุตตมานุสรณ์หลังเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีติดต่อกันหลายวันเพื่อป้องกันสะพานไม่ให้เกิดความเสียหาย จากเหตุการณ์ที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีติดต่อกันมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลไล่โว่ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรที่มีความอุดมสมบูรณ์และเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำซองกะเลีย จนส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำซองกะเลียสูงขึ้นและมีกระแสน้ำไหลแรงขึ้นจนพัดท่อนไม้กิ่งไม้เศษสวะรวมทั้งขยะจำนวนมากไหลลงมาในแม่น้ำและพัดมาติดกับตอม่อสะพานไม้อุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรีทำให้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ชาวบ้านผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวจิตอาสาและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมได้นำเรือหางยาวกว่าสิบลำเข้าไปทำการผลักดันขยะที่ติดตอม่อสะพานให้ลอยพ้นไปจากตอม่อเพื่อให้น้ำไหลผ่านไปได้สะดวกเพื่อป้องกันสะพานไม้ ไม่ให้ได้รับความเสียหายซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นทุกปีในช่วงฤดูฝนด้านนายสุทธิพรศิวเวชพิกุลในอำเภอสังขละบุรีกล่าวว่าจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันที่ผ่านมาส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำซองกะเลียสูงขึ้นทำให้มีเศษไม้เศษกิ่งไม้รวมทั้งขยะจำนวนมากลอยมาติดตอม่อสะพานไม้อุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญทำให้ผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวและประชาชนชาวบ้านวังกะหมู่ที่สองเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมจิตอาสาได้ช่วยกันนำเศษไม้ออกเพื่อป้องกันปัญหาสะพานพังเช่นหลายปีที่ผ่านมาขณะที่ระดับน้ำในลำห้วยโรคีเขตพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่ระดับลดลงแล้วในเช้านี้ยังไม่น่าห่วงได้กำชับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากหากพบให้รีบแจ้งโดยด่วนเพื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีขณะที่ประชาชนในพื้นที่ได้ช่วยกันเฝ้าระวังระดับน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเตรียมรับมือกับอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากในพื้นที่ตำบลไล่โว่ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ยังคงมีฝนตกลงมาในช่วงนี้